สวัสดีค่ะแอดมินแก้วมาแล้วค่ะ วันนี้ วันอาทิตย์สีแดงนะคะทุกคนวันนี้อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะคนต้องดูเป็นหมื่นเป็นแสนแน่เลยค่ะวันนี้กล้องสองตัวนะคะแล้วก็สวัสดีชาวโซเชียลนะคะ TikTok นะเออ TikTok ด้วย Facebook ด้วยอะไรแอดเป็นเอ่อเรียกอะไรอ่ะ ฮอตปังมากใน TikTok นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะลงลงคลิปไม่ถึงชั่วโมงนะคะจะหมื่นแล้วเนาะแล้ววันนั้นหนึ่งวันแสนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะชาว TikTok นะเอออันนี้ไลฟ์สด TikTok วันแรกนะคะมาให้กำลังใจกันนะคะเนาะสาวๆสายฝอยินดีต้อนรับยินดีดูแลยินดีให้คำปรึกษานะคะทั้งฟรีและแบบ วี ไอ พี ก็ลองพิจารณาดูนะคะบางคนยังไม่รู้จักแอดมินแก้วเนาะเออทางเพจหรือว่าทาง TikTok เนาะยิ่ง TikTok ยิ่งใหม่เลยจ้าทางแอดมินแก้วมา ส่งรายละเอียดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อะไรอะนึกว่าฟรีเพิ่นว่ะโอ้ยทำไมคุณค่ะคุณคุณทำไมคุณถึงคิดว่าคนสวยๆอย่างแอดเนาะว่างมากเลยใช่ไหมคะที่จะแบบว่าดูแลแบบคือดูแลเป็นที่ปรึกษาเป็นโค้ชให้แล้วแบบไปคัดกรองสแกนฝรั่งมาส่งให้เนี่ยทำไมคิดว่ามันฟรีคิดว่าคิดว่าแอดมินแก้วเนี่ยคือไม่มีอะไรจะทำอย่างนี้หรอคะคือแอดก็อยากดูแลฟรีทุกคนนั่นแหละนะคะแต่ว่า เออ เนาะ <laughs> ค่าบริการก็สักนิดนึงเนาะจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานนะคะถ้าใครอยากหาคู่หาแฟนต่างชาติออนไลน์แบบปลอดภัยกับแอดมินแก้วได้เลยนะคะส่งให้ไม่จำกัดค่าบริการย่อมเยาวมากหลักพันแล้วก็ยังมีผ่อนจ่ายได้อีกนะคะวันอาทิตย์ก็จะสีแดงนะคะทุกคนภาพชัดเสียงชัดไหมคะเออน้องใหม่สำหรับไลฟ์ใน TikTok นะคะแอดว่าไม่รู้ว่ายังไงอะไรยังไงแอดไม่เห็นคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแต่ว่าเปิดไว้อย่างนั้นแหละนะ เพื่อสาวๆแบบว่าเพื่อนๆใน TikTok ก็แวะมาคุยกันได้นะคะมาทักทายกันได้นะคะแอดมินแก้วนะคะดูแลสาวๆสายฝอนะคะใกล้ชิดแน่นอนบางคนถึงขั้นบอกว่าแอดได้หลับได้นอนมาไม่จ้าเธอนะใส่แบตใส่ถ่านกี่ก้อนคะคนนี้นะคะนะอันนี้ก็ เต็มที่จริงๆแอดเต็มที่จริงๆนะคะนะมาพี่เฟิร์นสวัสดีค่ะ อ่ะชอบสุด TikTok ค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่นะคะมาค่ะมาค่ะวันนี้มีใครจะชมว่าแอดสวยขึ้นไหมเนี่ยสวยขึ้นไหมแอดไปกรุงเทพมานะคะ <laughs> ไปกรุงเทพกลับมาแล้วสวยเลยนะไม่ใช่คือเราดูแลตัวเองไงเป็น happy คือถ้าเรามีความสุขนะคือทุกๆวันแอดมีความสุขมากเลยนะได้ดูแลสาวๆเนี่ยแล้วเมื่อเช้านี้นะ ข่าวดีนะพี่หญิงใช่ไหมคะเยอรมันนะเพิ่นว่าได้วีซ่าบินไปหาแฟนแล้วจ้านะคะเดี๋ยวมาลงรีวิวให้ชมนะคะยินดีด้วยเลยนะคะทีมเยอรมันนะอ่ะมาค่ะขอแอดมินแก้วดูนิดนึงหน้าเพจของเราภาพชัดเสียงชัดไหมคะแอดมินเป้มาหรือยัง ไม่เห็นตัวเองอะ่ะ จะได้แชร์ไปที่เอ่อ กลุ่มนะคะเพราะว่าสาวๆในกลุ่มของเรานี่โอ้โหฮอตมากนะคะเกือบแสนแล้วนะคะครึ่งครึ่งแสนโอ้หลายหมื่นมากเลยนะ พี่เพลินฟ้าชันไหมคะสวยขึ้นหุ่นพอดีเลยค่ะขอบคุณค่ะนะคะอ่ะฝั่งนี้บ้างมาฝั่ง TikTok มั่งนะคะนะ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีรู้จักเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะโอ้โหกดติดตามแอดแอดเพิ่งสมัครมากลางเดือนมิถุนาเองนะคะคนติดตามสองสามพันแล้วนะคะนะเดี๋ยวแอดติดตามกับทุกคนเลยนะคะโอ้ยฉันจะคุยกับใครดีเนี่ยเออกล้องซ้ายกล้องขวานะมาค่ะนะตอนนี้ยังไม่เออ เดี๋ยวนะแอดยังไม่เห็นไลฟ์ตัวเองแอดจะแชร์เข้ากลุ่มนะคะอันนี้ฝั่ง TikTok อย่าเพิ่งงงนะคะกลุ่มของเราคือเพจนะคะ Facebook มีเพจแล้วทีนี้ก็จะมีกลุ่มในนั้นมีอะไรดีคะนะบางคนก็ติดตามเพจ Facebook อย่างเดียวยังไม่รู้จักกลุ่มเลยนะกลุ่ม Facebook มีฝรั่งงานดีค่ะคุณคะแอดสแกนแล้วตัวจริงไม่ใช่สแกมเมอร์แน่นอนนะคะนะข้อมูลทุกอย่างแอดสอบถามมาเบื้องต้นแล้วก็เอามาให้ส่งให้ไปจีบลุยต่อระหว่างที่จีบยังไงคะแอดมินแก้วเป็นที่ปรึกษาดูแลหรือใครไม่ชอบเราไม่เป็นไรเราไม่ชอบใครไม่เป็นไรรับใหม่ได้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะคะใน Facebook กลุ่มนี้ต้องเข้าเลยนะคะสาว TikTok เนี่ยทักละเอ่อทัก ไลน์ ไอ ดี มาเดี๋ยวแอดส่งลิงก์ให้นะคะหรือว่าทัก inbox ของ TikTok เนาะเหมือนว่าจะเห็นแวบๆนะเออเดี๋ยวแอดส่งลิงก์เชิญอัญเชิญเข้ากลุ่มฟรีเลยค่ะนะกลุ่มสายฝอนะคะมาเลือกฝรั่งมาดูฝรั่งมาส่องฝรั่งงานดีของแอดได้นะคะและเรามีแบบว่าแนะนำเทคนิคดีๆมีไลฟ์สดมีข้อความมีแบบว่า ถ้าสอนภาษาอังกฤษได้ก็จะสอนเองแล้วนะคะนะแต่เรามีคุณคุณต้นทีมเราสอนภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจคอร์สเรียนภาษาอังกฤษนะคะนะวันนี้มาในหัวข้อนี้เลยนะคะ สิ่งที่สาวๆสายฝอต้องรู้ก่อนที่จะเข้าสายฝอเนี่ยคือต้องรู้อะไรวะฉันก็อยากจะเป็นสายฝออะไรสายฝอสายฝอมันคืออะไรบางคนยังไม่รู้จักสายฝอคืออะไรนะคะมาทางนี้นะฉันก็อยากเป็นสายฝอเหมือนกันก็คือคนที่อยากได้แฟนฝรั่งนั่นเองนะคะเออชอบฝรั่งมังค่าตาน้ำข้าวหัวแดงโซนนู้นโซนยุโรปโซนอเมริกานะคะนะเนี่ยคือสาวสายฝอคือแบบว่า บางคนบอกเลยนะแอดคือหนูรู้เลยว่าหนูไม่ใช่สเปคหนุ่มไทยอ่ะหนูตั้งแต่เกิดมาหนูรู้เลยว่าหนูต้องหาผัวไทยไม่ได้แน่เลยหรือบางคนเนี่ยเออเคยมีแฟนไทยแล้วอกหักรักคุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แบบเออฉันไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่สเปคคนไทยฉันต้องเป็นมาดามอย่างเดียวฉันต้องได้ผัวฝรั่งอย่างเดียวเอออันนี้ก็ดีนะคะรู้ตัวนะคะเนี่ยแหละนะสิ่งที่เออสาวๆสายฝอคนที่จะเข้าสายฝอเนี่ยต้องรู้นะคะรู้อะไรบ้างนะอ่าวันนี้เดี๋ยวแอดมาเล่าให้ฟังนะคะเอาเป็นว่าแอดยังหาตัวเองไม่เจอในไลฟ์ในในเพจเลยนะเนี่ยแอดอยู่ไหมเนี่ยคือคือฉัน คือออนไลน์ไหมเนี่ยอ่ะโอเค อยู่ค่ะหัวก็จะยุ่งยุ่งฟูฟูนิดหน่อยยังไงเนี่ย เอามาแชร์เลยค่ะแชร์เข้ากลุ่ม แอดมินเป้ค่ะแชร์ให้แชร์ให้แม่ด้วยนะ มาค่ะ สวัสดีค่ะคุณนาตาวนะคะส่วนส่วน TikTok นี่มีใครมั่งคะมักฝรั่งบอนะคะคุณ คุณซ่าเหรอคะจ้ะมักฝรั่งบอนะคะ <laughs> มักฝรั่งก็มาทางนี้นะคะมาทางช่องนี้เลยนะคะติดตามแอดมินแก้วได้นะคะนะทำไมวันนี้หัวฟู <laughs> ไม่ใช่หัวฟูนะคะนี่คือแบบว่าเนี่ยแบบว่า แนวแบบธรรมชาติแนวเซอร์หรือว่าจะแนวกระเซาะกระเซิงก็ได้นะคะ <laughs> นะมาค่ะอ่ะ สรุปได้แชร์เข้ากลุ่มหรือยังคะนะมาฟังแม่นะคะนะแม่จะบอกให้ฟัง เอ่อ แชร์เข้ากลุ่มก่อนละกัน นะ อ่ะไหนไหนใครเพิ่งแบบว่าเพิ่งแบบว่า อยากเดินสายฝอแต่คือยังไม่เคยยังไม่เคยเลยนะคะต้องต้องมาฟังคลิปนี้นะทุกคนนะ ต้องมาฟังคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าเอ่อ คือมันก็ต้องรู้ตัวเองมั้งป้าทำอะไรอ่ะเราต้องมีสตินะคะนะเออ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอออยากได้อยากได้แต่คือก็ยังไม่ได้รู้อะไรเลยนะมันมันก็ต้องมีการเตรียมตัวนะคะจะทำอะไรในชีวิตเนี่ยนะ เดี๋ยวนะคะแอดจะแชร์นะใครมาใหม่ก็ยกมือขึ้นนะคะแอดจะได้แนะนำตัวอีกรอบนะคะใครมาใหม่แบบว่าเออฉันไม่รู้เลยเธอเป็นใครเธอมาทำอะไรตรงนี้แล้วเธอดูแลยังไงนะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเราคัดกรองฝรั่งส่งให้คุยนะส่งให้แบบไม่จำกัดเลยแนะนำปรึกษาแล้วก็ยังได้รับโปรไฟล์เข้าใช้งานในเว็บไซต์ตลอดชีพด้วยนะคะ ตลอดชีพเลยคือเราเผื่อไว้ไงเผื่อแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรกันเหนียวเนาะอย่างน้อยสมัครมาเนี่ยถ้าหมดอายุคือมันก็ต้องมีวันหมดอายุนะลูกค้าบางคนบอกว่าแอดอะไรหนูนึกว่าตลอดชีพคือคือคุณจะให้ฉันเป็นข้าทาสบริวารคุณตลอดชีวิตเลยเหรอคะนะเออมันเหนื่อยนะคะเนาะมันก็ต้องมีวันหมดอายุมั่งสินะ อ่ามาละแชร์เข้ากลุ่มดิ เราต้องแชร์เข้าไปหาสาวๆในกลุ่มนะคะเพราะว่าทุกคนสิ่งอยู่ในกลุ่มนะอ่ะมาแล้วแชร์เรียบร้อยแล้วนะอ่ะสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะคุณโอนะคะสวัสดีสวยขึ้นทุกวันเลยขอบคุณมากเลยค่ะนะฮะเอาฝั่ง TikTok มั่งฝั่ง TikTok มั่ง <laughs> แอนยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้คือใน TikTok มีคนดูอีกอีฉันกี่คนนะคะอยากได้ฝรั่งอะ ได้เลยค่ะอยากได้แค่สักคนเองเหรอคะเอาไปเลยหลายคนนะ ที่แอดนี่แอดคือแบบว่าให้เป็นสิบให้เป็นร้อยแล้วก็ทักไปคุยใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรทักไปร้อยได้มาห้าสิบมันก็ยังโอเคใช่ไหมคะห้าสิบแล้วก็ตัดเหลือสิบเหลือเอ่อห้าเหลือหนึ่งคนสุดท้ายนะระหว่างนี้แอดแนะนำบทนะคะนะอยากได้ แฟน inbox มาได้นะคะเดี๋ยวทักไลน์แอดมินแก้วได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมาเอ่อ ลงไว้ทุกคอมเมนต์นะคะในในช่องเลยนะคะนะอ่ะก็ขอบคุณนะคะที่ชมนะคะอ่ะมาค่ะเข้าและอ่ะเข้าเข้าแชร์เข้าไปที่กลุ่มเฟซของเราแล้วนะคะนะณตอนนี้ถือว่าอีฉันอยู่ในสามช่องทางนะคะนะอ่ะเส้นทางสายฝอใช่ไหมก่อนที่คุณจะเดินสายฝอคุณต้องรู้สิ่งนี้ค่ะคุณต้องรู้ใจตัวเองนี่แหละค่ะนะไม่ใช่ว่าอะไรอ่ะฉันอยากได้ฝรั่งอ่ะแต่แขกแต่เอเชียฉันก็ยังแยกใครไม่ออกเลยอ่ะคุณต้องรู้ว่าคุณอยากได้แบบไหนคุณตั้งสเปคมาเลยค่ะหลับตาเลยค่ะอ่ะหลับตาหน้าแบทพีทลอยมาหน้าทอมครูซลอยมาก็ได้อยู่นะแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหานะตามแบบเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะนะอ่ะประเทศอะไรนะสูงยาวเขาดีเท่าไรอ่ะมีลูกหรือเปล่าหรือว่าอาชีพอะไรคือเราตั้งได้หมดนะคะนะเราจินตนาการไว้ก่อนนั่นแหละคือเราต้องรู้ตัวเองว่าเราอยากได้อะไรก่อนนะคะอ่ะทีนี้ที่สำคัญเลยอ่ะ ไม่เขาเรียกอะไรกล้านะคะตัดความกลัวออกไปเลยอ่ะพอเราได้แล้วอ่ะอุ้ยในใจก็มีแหละแอดมินอยากได้แบบนั้นแบบนี้รู้หมดแหละแต่แบบมันกลัวนะแอดมันไม่กล้านะภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งไม่เคยเดินสายฝอแล้วแบบรู้สึกกลัวว่าเขาจะชอบเราหรออะไรอย่างเงี้ยนะต้องตัดความกลัวออกไปนะคะต้องเพิ่มความกล้านะต้องลองสิคะนะมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยโดยเฉพาะมีแอดมินแก้วอยู่บนโลกใบนี้นะทักมาปรึกษาได้นะคะหรือว่าจะ วี ไอ พี ไปเลยเนาะราคาเบาๆก็ได้นะคะนะตัดความกลัวแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำเริ่มนะคะบางคนสอบมาเป็นชาติแล้วนะคะนะเนาะ ก็อยากให้ได้ผัวฝรั่งชาตินี้นะเออเนาะ <laughs> ตัดสินใจหรือว่าเนี่ยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยไอ้ค่ะหนูมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เข้าไปใช้งานในเว็บไซต์ฟรีไอ้ก็แนะนำว่ามีรายชื่ออะไรมั่งก็ลองไปสมัครเนาะสมัครใช้งานเองได้นะมาปรึกษาได้นะคะนะ อ่ะแล้วทีนี้ เอ่อรู้ตัวเองแล้วเนาะแล้วก็ กล้าตัดความกลัวแล้วยังไงต่อล่ะคะคิดบวกนะจ๊ะสาวๆต้องคิดบวกก็ต้องหัดนะคะไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วฉันจะโลกสวยวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์กันทุกคนนะมันต้องหัดมันต้องฝึกฝึกการคิดฝึกมองหาสิ่งดีๆที่มันเกิดในชีวิตเราแต่ละวันเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลยเหรอมันมีอะไรให้ขอบคุณบ้างไหมตั้งแต่ลืมตามาเนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็ขอบคุณว่าเออเออกูได้ลืมตากูไม่ไหลตายไปตั้งแต่เมื่อคืนนึกออกไหมคะคือมันต้องหาอะไรดีๆมันต้องคิดบวกเพราะอะไรเพราะมาเดินสายฝอแล้วนะคุณต้องเจออะไรอีกเยอะนะคะคุณแบบว่าอ่ะยกตัวอย่างเลยอ่ะหาฝรั่งเองหรือว่าแอดส่งให้ฝรั่งไม่อ่านไม่ตอบแม่งโอ้ยส่งไปตั้งแต่ห้านาทีที่แล้วคุณวะห้านาทีที่แล้วเนี่ยโหขี้หมูขี้หมามากเลยอย่างน้อยๆคุณรอเป็นวันไปเลยค่ะนะถ้าเขายังไม่อ่านนี่รอไปเลยสามวันเป็นเรื่องปกตินะนะเออหรือจะเจอบางคน active ทักไปตอบปุ๊บอันนั้นก็ดีไปนะคะแต่แอดอยากให้คิดบวกนะคะทักไปไม่อ่านใช่ไหม อ่านรอทักไปอ่านโอ้ยอ่านแอด ตื่นเต้นตกใจมาหาแอดอ่านแล้วไม่ตอบหนูว่าแอดเขาต้องไม่ชอบหนูแน่เลยแล้วยังไงอะหนูหน้าแต จังเลย อันนี้คุณขาตั้งสตินะคะ คุณอย่าไปคิดลบสิคะ ดูตัวอย่างนะคะ อ่านไม่ตอบใช่ไหมเออเนี่ย มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ จากแอดนะเสาร์อาทิตย์นะตื่นมานะถูบ้านนะจ๊ะแม่บ้านไม่มานะจ๊ะนะซักผ้าสิจ๊ะนะทำกับข้าวเตรียมอาหารนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วไปไหนต่อไปซื้อของหรือไปเที่ยวเนี่ย ยังไม่ได้อ่านไลน์เลยจ้ะนะ ชีวิตปกติไงแต่ตอนนี้เป็นแอดมินแก้วไงก็ต้องแหกขี้ตาตื่นมาจะจะเข้าห้องน้ำจะอะไรก็ต้องตอบแชทคือแบบว่าคืออยากจะใกล้ชิดทุกคนบางคนมีคำถามมีแบบ ช่วยตอบช่วยแปลอะไรอีกหรืออยากรับเพิ่มแบบใจจะขาดแล้วคุณก็ต้องส่งให้นะคะต้อง active แต่หมายถึงชีวิตคนปกติที่มันไม่ใช่แอดมินแก้วอ่ะเออเขาตื่นมาเขาก็ต้องเนาะไปคิดไปเยี่ยวเข้าห้องน้ำเออทำงานบ้านนู่นนี่นั่นบางทีอ่ะใครใครไลน์มาอ่านก่อนสักหน่อยอ่านแล้วก็เอาวางไว้บางคนอายุเยอะแล้วก็ลืมลืมตอบเนี่ยค่ะก็รอไปก่อนให้เวลาเขาหน่อยนะยิ่งฝรั่งเขาไม่ติดมือถือใช่ไหมคะ นะและทีนี้อะถ้าอ่านไม่ตอบก็อย่าเพิ่งไปคิดลบไปคิดไกลว่าเอ๊ะเขาไม่ชอบฉันหรือยังไงให้คิดบวกอย่างนี้ค่ะว่าเออเขายุ่งอยู่เดี๋ยวเขาคงมาตอบแล้วแหละเออเนี่ยแล้วเขาเดี๋ยวเขาจะมาตอบอ่ะหนึ่งชั่วโมงยังไม่ตอบอ่ะชั่วโมงที่สองอาจจะมาตอบชั่วโมงที่สามหรือคืนนี้ก็ได้นะก็รอไปก่อนคิดบวกอ่ะถ้าหนึ่งวันและอ่ะอ่านไม่ตอบคิดอย่างนี้ค่ะอุ้ยข้อความอาจจะล่นเว้ยคือเพื่อนเขาอาจจะทักมาถูกไหมพอทักมาแล้วอ่ะแชทเรามันก็ไปอยู่ท้ายๆไงเขาก็โอ้ยเขาก็ลืมไงว่าอ่ะเปิดอ่านยายคนนี้ไว้แล้วฉันฉันยังไม่ได้คุยเลย ทักอีกรอบค่ะนะเออเมื่อเมื่อวานคุณเป็นยังไงบ้างยุ่งเหรอจ้าไม่เห็นตอบเลยอย่างเงี้ยเออใจดีสู้เสือไว้คิดบวกคิดบวกสิเออเราต้องมั่นใจในตัวเองว่าอ้าวฉันสวยขนาดนี้จะไม่มาตอบฉันได้ไงฉันแบบว่า คือถ้าใครได้ฉันเป็นเมียคือโชคดีแล้วนะเขาทำไมเขาจะมีเหตุผลอะไรที่เขาจะไม่ตอบฉันเขาต้องยุ่งนะโอเคไหมอันนี้คือยกตัวอย่างคิดบวกอ่ะทักไปอีกรอบหนึ่ง แม่งเอ้ยถ้าแบบทักไปอีกรอบหนึ่งอ่านแล้วไม่ตอบเอออันนี้แหละถึงจะสรุปได้ว่าเออเราอาจจะยังไม่ใช่สเปคเขาเขาไม่มีบุญสำหรับเราแล้วแหละเออก็สงสารเขาแหละเนาะแต่ว่าอ่ะแอดมินแก้วขอเพิ่มค่ะเจ๊นะอันเนี้ยคืออ่ะคิดบวกอ่ะยิ้มไว้มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรมันก็ไม่เห็นจะตายเลยนะนะคะก็ถ้าไม่อ่านอ่านไม่ตอบก็ใช้ชีวิตของเราต่อ เออและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือระหว่างที่รอเขาเนี่ยแอดบอกว่าให้รอใช่ไหม แล้วยังไงอะนั่งรอเฝ้าโทรศัพท์กดดูทุกห้านาทีเนี่ยก็ตายสิคะเนาะชีวิตเราเราก็มีเราก็ใช้ชีวิตของเรานะคะมีอะไรก็ไปทำนะคะไม่ใช่ว่ามานั่งจ้องรอเขาตอบเขาอ่านอยู่อย่างเดียวเนาะโอเคไหมนะเก็ตไหมคะอ่ะทีนี้ก็เข้าข้อต่อไปเลยจะเป็นสาวสายฝอเนี่ยค่ะคือต้องรอได้นะคะนะเนาะรอได้นะอดทนให้เป็นนะคะนะ คืออะไรก็ตามมันก็ต้องใช้ความอดทนใช้ความ รู้จักที่จะรอได้รู้จักอดทนเป็นนะคะนะอดทนที่จะเจอเนื้อคู่ของเราเนี่ยที่มันกำลังจะมากำลังจะมาเนี่ยคนนี้ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็ไปต่อนะคะนะก็แค่นั้นเองนะคะะคิดบวกรอได้อดทนเป็นนะคะนะ แค่นี้เองนะคะอ่ะแล้วอีกอย่างภาษาอังกฤษเนาะจะเดินสายฝอเนี่ยภาษาอังกฤษนะก็ไม่ต้องเป๊ะเวอร์แต่ว่าก็มีพื้นฐานเนาะเพราะว่าเราต้องใช้สื่อสารกับฝรั่งนะคะนะต้องใช้คุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษไม่ว่าเขาจะมาจากเอ่อประเทศอะไรที่มันใช้ภาษาบ้านเขาอะก็เหมือนเราใช้ภาษาไทยแต่เราอยากโกอินเตอร์เราก็ใช้ภาษาอังกฤษเขาเป็นเยอรมันคุยภาษาเยอรมันแต่เขามาหาสาวไทยเขาก็ใช้ภาษาสากลภาษาอังกฤษนะคะเนาะมันก็ต้องได้ถ้าไม่ได้ละแอดถ้าไม่ได้หนูทำยังไงเอามันก็ต้องเรียนสิคะลูกเนาะมันก็ต้องพยายามนะคะนะ ท่องศัพท์สินะเออฟังเพลงดิฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษหรือดูหนังเป็นภาษาอังกฤษหรือแบบ วิ่งเข้าชนค่ะไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษไม่เก่ง ไม่หาค่ะเพราะว่าหนูยังไม่เก่งไงแอดแล้วหนูจะไปหายังไง ก็หาทั้งทั้งที่ไม่เก่งนี่แหละมันจะได้เก่งไปด้วยกันไงมันจะได้ไปเก่งระหว่างที่หาไงก็พอได้คุยกับฝรั่งฝรั่งส่งอะไรมาเราก็เหมือนได้ทำแบบฝึกหัดนะเออเขาส่งประโยคนี้มาเอาแต่หาไม่รู้สักตัว ก็ต้องเปิดดิกเออเขายังใช้ดิกนะเปิด Google นะเออก็เอาไปเปิดเอาก็ได้อู้ได้คำนี้เลยมาใหม่เลยเนี่ยก็จะได้มันก็จะได้ไปตลอดไงเจอผู้ชายคนอื่นทักคำนี้มาอ่ะฉันก็รู้แล้วว่าต้องตอบยังไงนะคะนะจะมารอให้ภาษาได้ก่อนค่อยหาภาษาได้ก่อน ไม่มีวันได้หรอกค่ะเพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรเลยไงแต่ถ้าเราหาผู้ชายไปด้วยได้คุยไปด้วยได้ใช้ไปด้วยได้เรียนรู้ไปด้วยได้จดจำไปด้วย ทั้งได้ภาษาทั้งได้ผัว โอเคไหมนะคะนะอันนี้คือที่สิ่งสายฝอคุณรู้มีหรือยังคะนะจะเดินสายฝอเนี่ยนะ ก็ คร่าวๆประมาณนี้เลยแต่ว่าถ้าจะรู้อีกคือเยอะมากถ้าเอามาพูดวันนี้ไม่จบนะแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องลงสนามนะคะทุกคนจะมาแบบว่า อยู่แต่ทฤษฎีเนาะพอมาเจอของจริงก็ ไปไม่เป็นอ่ะมันก็ต้องเรียนรู้ในแต่ละวันนะคะการหาแฟนกับแอดมินแก้วหรือหาแฟนเองเนี่ยแอดว่ามันได้พัฒนาตัวเองมันได้เรียนรู้อ่ะฉันไม่สวย มันก็ต้องมีเป้าสักนิดนึงเนาะว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ชอบฉันนะฉันก็ต้องแบบเออไปถ่ายรูปมาใหม่อย่างน้อยก็เพื่อความเร่งด่วนก็คือ เอารูปโปรไฟล์ให้ปังก่อนตัวจริงเนี่ยมันอาจจะยังไม่ตรงปกเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยๆปรับตัวเองให้มันตรงปกกับรูปสวยๆของเรานะคะนะเออ น้ำหนักเยอะไปหรือไม่สวยตรงไหนอ่ะก็ไปพัฒนาได้ไปลดอ่ะไปแต่งเพิ่มไปอะไรอย่างนี้ได้นะคะ นะอันเนี้ยก็อยากฝากไว้นะคะทุกคนที่มาสายฝอมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะอ่ะคุณอารีสวัสดีค่ะขอบคุณที่มาเจอแอดมินแก้วอุ้ยขอบคุณค่ะคุณโอดีใจที่ได้เจอเหมือนกันนะคะบางทีเนี่ยเอ่อที่เราได้มาเจอกันได้มาดูแลกันเนี่ยเนาะเออมันก็ศีลเสมอกันแหละนะคะถ้าคนไหนไม่โอเคถ้ามันไม่ได้แบบ คือมันไม่ไหวจริงๆอ่ะเออเขาก็หยุดไปแต่ว่าอ่ะก็ไปไปคิดทบทวนไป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 พักก่อนเดี๋ยวพอมาลุยต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะทุกคนเนี่ยคือได้คู่แน่นอนนะ อยากจะรับประกันนะแต่ว่าระยะเวลามันก็แล้วแต่คนนะคะนะมีหลายช่องทางอยู่แล้วนะอยู่กับแอดมินแก้วเนี่ยนอกจากได้ฝรั่งที่แอดส่งให้แบบว่าผ่าน เอ่อส่งให้ ผ่านไลน์ส่วนตัวอยู่แล้วเพราะแอดเป็นโค้ชส่วนตัวใช่ไหมคะก็ยัง รับได้ใน ไลน์กลุ่มอีกนะคะทุกคนอยู่ในไลน์กลุ่มอยากได้ใครคนไหนทักไปคุยมารับข้อมูลของเขาจากแอดมินแก้วหรือเราแบบ present ตัวเองชวนเพื่อนคุยนู่นนี่นั่นลงรูปสวยๆฝรั่งเห็นทักไปก่อนเองก็มาอีกทางหนึ่งนะคะนะและยังได้โปรไฟล์เข้าใช้งานในเว็บไซต์หาคู่ไทยเดท วี พี ของเราอีกนะเอาไปใช้ได้ตลอดชีพเลยก็โอ้ฝรั่งเข้ามาทุกวันอยากได้คนไหนก็ไปทักไปคุยเอาช่องทางติดต่อมาให้แอดดูให้ก่อนว่าใช่สแกมเมอร์หรือเปล่านะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าอ้าวเว็บไซต์แอดมินแก้วนี่มันมีสแกมเมอร์ด้วยเหรอเอาคุณก็เหมือน Facebook นั่นแหละนะฮะก็ไม่มีใครไป control ได้หรอกว่าใครจะเป็นใครมาจากไหนนะแต่ว่าให้เราระวังตัวเองนะแต่ถ้ามีแอดมินแก้วอยู่แล้วแอดดูให้อยู่แล้วว่าเขาตัวจริงนะแต่แอดสแกนให้นะเอาไปคุยได้เลยจ้ะนะคะเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนะค่าบริการก็ แค่หลักพันนะคะนะยังมีผ่อนจ่ายได้อีกนะคะงวดแรกแค่ สามพัน บาทรับการดูแลทันทีนะคะนะมันดีตรงที่ว่าคุณมีที่ปรึกษาเนาะคุณจะไปปรึกษาใครนะคะนะดึกดื่นเที่ยงคืนหรือว่าเรื่องเลยอย่างเมื่อวานมีน้องคนนึงนะเขาก็แบบว่าทำยังไงดีล่ะแอดคือหนูว่าตั้งเป้าไว้อย่างนี้โอเคดีแล้วหนูรู้ว่าหนูต้องการอะไรหนูตั้งเป้าใช่ไหมคะแต่นี่ผู้ชายที่เขาชอบเราอ่ะ มันเสือกไม่ใช่ประเทศที่เขาคิดไว้ในใจอะสมมติว่าฉันอยากได้หนุ่มเยอรมัน โอ้ยแต่ทีนี้ทำไมหนุ่มเอ่อ หนุ่มเอ่อฝรั่งเศสมาชอบล่ะเกลียดเกลียดฝรั่งเศสเนี่ย แต่แบบเขาดีจังเลยแอดแบบเขาไม่หายไปไหนอะหนุ่มอื่นที่หนูวิ่งไล่ตามเขาหายกันหมดแล้วเนี่ยแต่ว่าคนนี้นี่แบบว่าเออจะนัดเจอจะไปกินข้าวจะ จะจะเลี้ยงดูปูเสือทุกอย่างแต่แบบเออแล้วนอกจากประเทศไม่ตรงแล้วนะแอดนะยังแบบว่าอาชีพเนี่ย ยังไม่ใช่สเปคเท่าไหร่คืออาชีพเนี่ยหนูก็อยากได้แบบว่ามหาเศรษฐีไปเลยหรือว่าแบบนักธุรกิจอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้แบบว่าข้าราชการอะไรเงี้ยทหารทหารอะไรเงี้ยแบบเงินเดือนจะพอใช้เหรอแอดอะไรเงี้ยเนาะอ่ะก็ อ่ะทดไว้ในใจก่อนนะคะวิธีการเลือกคู่แอดอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่า ตอนนี้ใครคุยกับเราคุยไว้ก่อนใครดีกับเราดีไว้ก่อนนะ บางทีอ่ะเนาะ คนที่รักเราอ่ะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้รวยมากแต่เขารักอ่ะเขามีอะไรเขาให้หมดนะคะนะกับคนที่อ่ะตามสเปคเราทุกอย่างแต่เราต้องไปวิ่งตามเขาอะ ใช่ไหมถึงแม้บางทีนะเขามีเงินเยอะแต่เขาไม่ให้เรานะคะนะเพราะเขาไม่ได้รักเรามากไงแต่กับคนนึงอะที่แบบว่าอ่ะเป็นข้าราชการหรือเงินเดือนเท่านี้ แต่เขารักเราอะเขาดูแลเราดุจเจ้าหญิงเลยนะหนูจะเลือกใครล่ะใช่ไหมคะอันเนี้ยให้ ทำความรู้จักไปก่อนลองดูก่อนนะคะนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเลือกคนที่มีฐานะการงานมั่นคงช่วยกันทำมาหากินพึ่งพาอาศัยกันอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอ่ะคุณจะ happy ในการใช้ชีวิตคู่นะอันนี้เรามาหาคู่ชีวิตนะคะนะมันไม่ใช่ว่ามาหาคนเปย์แล้วยังไงล่ะอยู่เป็นทาสนี้หรอถูกไหมมันก็ไม่ได้นะอันเนี้ยก็ค่อยๆเลือกไปและทีเนี้ยโอเคก็แอดก็เข้าใจว่ายังไม่ใช่สเปคแต่ว่าในเมื่อมันเริ่มต้นดีนะเราก็ต้องดูไปจนจบแต่ว่ารับคนอื่นเพิ่มได้แอดส่งให้อยู่แล้วเราต้องมีตัวเลือกเราเป็นผู้เลือกค่ะตอนนี้เราเป็นผู้ล่านะคะนะ แอดจะบอกเสมอเลยนะคะว่าเรามาเลือกไงเออเรามาล่านะคะใครไม่สนใจหรือหรือเหยื่อหลุดมือเสือมันไม่ได้เสียใจนะ เราเป็นเสือนะคะมันก็หาใหม่มีเยอะแยะในป่าฉันเป็นเสือนะเออ ถึงแม้เหยื่อมันจะหนีไปอ่ะเสือมันไม่มาร้องไห้นะคะ นะเชื่อแอดนะนะ โอเคนะอ่ะ อ่ะมีใครบอกคุณมุกดาสวยเหมือนเดิมค่ะแอดขอบคุณค่ะนะพี่เฟิร์นสวัสดีค่ะนะคะคิดบวกมีเลือดแอดอยู่เต็มตัวใช่ไหมเป็นยุงหรือเปล่าคะคนหวานหวาน <laughs> แอบมากินแอดนะอ่ะคิดบวกดีมากขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามนะคะนะพี่เนตรมาแล้วพี่มาดามเนตรนะคะสวัสดีมีความสุขวันหยุดค่ะคุณแก้วสวยใสมากเลยสวยใสเซ็กซี่ด้วยไหมอ่ะอันนี้ก็แบบว่าผ่านนิดหน่อยนะคะ <laughs> เออต้องนิดหนึ่งนะคะพี่เนตรสวัสดีนะคะเป็นยังไงบ้างผู้บ่าวอังกฤษกลับแล้วใช่ไหมคะอันนี้คู่รักรุ่นใหญ่วัยเกษียณน่ารักมากเลยยินดีด้วยนะคะอดทนเนี่ยนี่ไงคุณสมบัติสายฝอเนี่ยมันมีทุกอย่างที่พูดมาอดทนอดทนนอกจากอดทนระหว่างที่เราหาแฟนอยู่มันอดทนระหว่างที่เราได้แฟนแล้วด้วยนะคะอดทนว่าเขากลับไปก็คิดถึงแล้วคิดบวกมันยังใช้ได้ตลอดเส้นทางมาดามเลยนะว่าอากลับไปแล้วเนี่ย หายไปไหนทำไมเขาไม่ตอบเขาจะมีกิ๊กมีกั๊กหรือเปล่าเขาจะมีหญิงอื่นหรือเปล่าอันนี้เนี่ยคิดไม่ดีอีกแล้วนะคะก็ต้องคิด positive thinking ต่อไปนะคะนะนะอันนี้มันไม่ได้ใช่ว่าเฉพาะช่วงเวลาที่แบบหาแฟนเท่านั้นนะวิชาว TikTok เป็นยังไงแล้วคะมีกี่คนดูแอดเนี่ยโอ้โหมีตั้งหนึ่งหมื่นคนหรือเปล่า <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะนะคะเนาะอ่ะความปังใน TikTok ของแอนนะคะนะลงคลิปหนึ่งวันแสนกว่านะจ๊ะทุกคนนะถ้าใครยังไม่ติดตามก็ไปดูได้นะคะนะก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะสำหรับ TikTok เนาะ ถ้าใครชอบแนวแบบไหนก็ไปดูได้นะคะนะนะคะ เอ่อแอดสวยมากคุณมาเรียมนะคะขอบคุณค่ะคุณนุจรีสวัสดีค่ะมาแล้วใหม่หรือยังคะพี่นุจรีนะอ่ะพูดเรื่องการดูแลของแอดมินแก้วเนาะคืออยากให้ทุกคนอ่ะอ่านดีๆนะบางคนทุกวันนี้สมัครมาจะเดือนหนึ่งแล้วยังไม่รู้เลยว่าตัวเองได้สิทธิ์อะไรฝรั่งมายังไงก็ก็ถามวนเวียนอยู่นั่นแหละเนาะให้ตั้งสติเนาะอ่านเอ่อรายละเอียดขอบเขตเงื่อนไขการดูแลนะคะเพราะว่า คือมันต้องมาตรฐานเดียวกันสินะเออไม่ใช่ว่าฉันจะเอาแบบนี้แอดทำไมไม่ไม่ดูแลฉันแบบนี้อ่ะเอาก็ทำไมจะต้องดูแลแบบนั้นด้วยล่ะในเมื่อขอบเขตเงื่อนไขการดูแลไอ้ก็มีอยู่นะว่าดูแลอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมคะเออเนาะอันเนี้ยก็ต้องทบทวนนิดนึงนะคะลูกนะอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากมาหามาเจอแอดยินดีเลยนะคะนะแต่ว่า คือแอดก็ไม่ใช่เด็กเอ็นไง เนาะที่แบบว่าเสาร์อาทิตย์อะแอด มาเที่ยวกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออคือแอดก็มีลูกมีผัวไงเสาร์อาทิตย์แอดก็ต้องเนี่ยเออ เนาะทำงานบ้านเนาะช่วงเช้าเนี่ยของวันเสาร์อาทิตย์แอดก็พยายามตอบลูกค้าแบบ แบบ ตอบลูกค้าแบบเร็วๆนะถ้าออกไปข้างนอกอันนี้ก็จะช้าหน่อยนะคะนะแล้วก็อ่ะพาลูกไปเที่ยวใช่ไหมอยู่กับสามีนะถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คือจะคำว่าว่างของแอนนี่คือก็ว่างอยู่แต่ว่า ค่ำๆเย็นๆออกไปดื่มออกไปคุยกันอ่ะโค้ช private coach ส่วนตัวมาคุยกันซีอะไรเงี้ยอ่ะก็ได้อยู่นะคะแต่ถ้าให้สะดวกจริงๆอ่ะวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมมันก็เป็นช่วงเวลางานของแอนแล้วลูกก็ไปโรงเรียนไงแล้วมันอยู่ในช่วงเวลางานอาจจะไปดื่มกาแฟอย่างอย่าง เคสนั้นที่ที่โดนผู้ชายเทใช่ไหมก็มาหาเขาก็มาหาจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมก็ไปสภากาแฟกันเนาะเออแล้วก็ส่งฝรั่งให้ใหม่เลยอย่างเงี้ยอันนั้นก็มาช่วงแบบสิบโมงสิบเอ็ดโมงอันนี้ก็ได้อยู่จันทร์ถึงศุกร์นะคะนะถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าอยากมาเจอกันอ่ะมาจอยกันไปหาอะไรดื่มเนี่ยก็มากลางคืนนะคะเนาะเสาร์อาทิตย์นะเออ <laughs> นะอันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกคนมาหัวหินเลยนะคะอ่ะยังมีคอนโดว่างอยู่นะคะอาทิตย์นี้นะคะเพราะโดนเทไปหนึ่งเจ้านะคะนะใครก็ไม่รู้นะคะเออ <laughs> แซวแซวนะคะนะแต่ว่าถ้าใครอยากมาเที่ยวหัวหินก็ได้เลยแอดยินดีต้อนรับนะคะนะมาเจอแอดแก้วตัวเป็นๆได้มาโค้ชส่วนตัวได้นะคะนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า กลางวันเนี่ยก็อยู่กับลูกกับสามีเนาะกลางคืนก็แอบแวบออกไปได้เนาะตอนลูกหลับเข้าใจไหมคะเนาะเนาะดิฉันก็ไม่ใช่เด็กเอ็นนะนะเออที่จะแบบไปไปทั้งวันทั้งคืนได้นะคะนะตรงนี้นะคะนะแต่ว่าถึงจะมาหาตัวเป็นๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะนั่งอยู่ต่อหน้ากันเนี่ยแอดก็ส่งงานออนไลน์นะคะนะเพราะว่าแอดก็ไม่ได้จับฝรั่งมายื่นให้อย่างนี้เลยนะนะถึงจะมาอยู่ด้วยกันมาเจอกันเนี่ยบางคนบอกแอดหนูจะไปหาเลยแอดเอาฝรั่งให้หนูเลยโอ้ยมันไม่ใช่ชั่งกิโลขายเหมือนฝรั่งในตลาดเด้นะมาถึงเนี่ยมันก็คือดูแลออนไลน์ไงคุณขานะเออฉันก็ส่งช่องทางการติดต่อฝรั่งให้คุณออนไลน์นี่แหละนะคุณก็ต้องทักไปคุยทำความรู้จักนะคะนะ <laughs> นะก็จะเป็นอย่างนี้ไปนะคะ อ่ะโอเคนะคะพอสมควรแล้วนะ ก็ตามนั้นแหละนะคะสำหรับสายฝอที่จะเอ่อเส้นทางสายฝอเนี่ยต้องมีอะไรบ้างคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีข้อไหนนะคะก็ไปฝึกลองพยายามเนาะอย่างเทคนิคที่แอดบอกนะก็ค่อยๆฝึกค่อยเรียนรู้ไปนะคะได้แฟนฝรั่งทุกคนแน่นอนนะคะแค่ต่อเนื่องนะคะมีความอดทนนะอืม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขสันต์วันอาทิตย์นะขอไปเที่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตอบไลน์สาวๆก่อนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามทุกช่องทางเลยนะคะสวัสดีสาวสาว TikTok สาวสาวเฟซบุ๊กนะคะ บ๊ายบาย